สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะจะส่งสินค้านะคะให้กับคุณพี่ปราณีนะคะอำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรนะคะอำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสั่งซื้อค่ะนี่ค่ะ ผ้านะคะผ้าฝ้ายหมักโคลนลายแพรวาสีน้ำเงินค่ะผ้าฝ้ายหมักโคลนลายแพรวาสีน้ำเงินนะคะลายชัดลายสวยมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะแนะนำเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหานะคะ ผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ แนะนำเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ถ้าชอบสีน้ำเงินนะคะผืนนี้คือ best seller มากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะดูสิ แบบนี้เลยค่ะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้เห็นแบบนี้เลยค่ะนี่ค่ะ เนื้อผ้านุ่มมากๆเลยนะคะ เนื้อผ้าหนานุ่มนะคะ เนื้อผ้าหนานุ่มมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ ดูด้านในก่อนนี่ค่ะเดี๋ยวให้ชมด้านในด้วยนะคะ ด้านในเป็นงานผ้าทอยกขีดนะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ราคานะคะ ราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เป็นงานผ้าทอนะคะ เป็นงานผ้าทอนะคะ ไม่ใช่งานผ้าพิมพ์ลายนะคะ คุณลูกค้าค่ะ และที่สำคัญนะคะ เป็นเนื้อผ้าฝ้ายหมักโคลนมีความหนานุ่ม มีความหนานุ่มทิ้งตัวนะคะ คุณลูกค้าค่ะ มีความหนานุ่มทิ้งตัวนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจนะคะ รีบๆโทรเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่าแอดไลน์นะคะ เอ็ม เอ แอล ไอ ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ได้เลยจ้า ผลิตภัณฑ์นะคะ ผ้าทอรุ่นนี้นะคะ รับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ จัดส่งฟรีมีของแถมนะคะ จัดส่งฟรีมีของแถมนะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีของแถมให้ถึงสองชิ้นนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เพื่อเป็นการเนาะตอบแทนนะคะ ให้กับคุณลูกค้านะคะ ที่โทรเข้ามาสั่งซื้อที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่าแอดไลน์ค่ะ เอ็ม เอ แอล ไอ ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก นะคะ ทางร้านนะคะ ขออนุญาตเลือกนะคะ เลือกของแถมให้คุณลูกค้าสองชิ้นนะคะ ขออนุญาตจัดส่งให้นะคะ ก็จะแพ็ครวมไปกับสินค้าเลยนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าจะสะดวกโอนหรือว่าเก็บเงินปลายทางก็แจ้งทางร้านเราได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ รับโปรโมชั่นนะคะ จัดส่งฟรีมีของแถมนะคะ จัดส่งฟรีมีของแถมเก็บเงินปลายทางนะคะ กับร้านแม่มะลิผ้าไทย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยไว้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง กดกระดิ่งแล้วก็กดคำว่าทั้งหมดได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ เพราะว่าทางร้านของเรานะคะ มีโปรโมชั่นใหม่ๆนะคะ สินค้าผลิตภัณฑ์นะคะ ใหม่ๆเยอะแยะมากมายหลายแบบมานำเสนอให้กับคุณลูกค้านะคะ ได้ดูได้ชมนะคะ คุณลูกค้านะยังไงก็อย่าลืมนะคะ เข้าไปชมเข้าไปช็อปนะคะ แล้วต้องโทรเข้ามาค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่าแอดไลน์ได้เลยค่ะ เอ็ม เอ แอล ไอ ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดปุ่มติดตามนะคะ ที่มีปุ่มสีแดงนะคะ และเขียนคำว่าติดตามนะคะ คุณลูกค้ากดเข้าไปได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ จะได้เนาะจะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกโปรโมชั่นดีๆนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ ที่ส่งมอบให้กับคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยค่ะ ขอบพระคุณทุกการติดตามขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ